ลูกเดียวครับมื้อนี้
อืม
ได้มาลูกเดียวประมาณสามโลกว่าครับ
มันเป็นประมาณนี้สามโลกว่า
เดี๋ยวพี่น้องมันจะคู่ยังไงแหละสามโลกว่า
ใหญ่ไหม
อู้พี่น้องไปจัดเลยครับได้เวลาจัดคือเก่าไปครับกินน้ำกันครับผม
ใหญ่ไหม บอกนะ ใช่ปะ นะ
เอา
เอา ลุยเลยครับบัดนี้
ลุย
สุดยอดเลยแฮกมาเนี่ย
พี่น้อง นี่แต่
มื้อนี้แซ่บเด้
อัน
มันเป็นเนื้อมันมันเป็นเนื้อ
มื้อนี้กำลังพอดีพอดีเลยครับ
มันบกปั่นบอบลน
นี่ครับพอดีเลยพี่น้อง
มันสิ
มึงครับโอ
ทำเขากินมาว่า
มันสิไปอิหยัง้เกาะ
ยเอฟ ซี กับผมมึง
ไก่ฉีกแต่ว่าแต่ว่าพี่มันสิเอ่ออันนั้นสุกสุกสุกก็เนื้อที่อันนั้นนะจักหน่อยแต่ก็แซ่บ
อืม อืม แซ่บไปเลยมื้อเนี่ย
ปั่นว่าบลน
อืมอืม
มันอยู่ให้ให้คำให้
น้องไปไหม อืม
มันระหว่างเลยอันก็ได้เกิดก็เกิดบ่เกิดก็แล้วไปหน่อย
อืม
รู้แล้วแปดสิบบาทอืม
เอาอะไรไหม อ
เห็นไหม
ให้เราก็หา
ืม
ไม่ติดดอกแล้วผู้อื่น
เบิดเท่านั้นครับ อืมน้อง
ยังเขาขายถือเขาขายอร่อย
มึงครับ
อืมอิ่มนะ
อิ่มละ
ใกล้สิเบิดนาแล้วเด้พี่น้องใกล้สิเท่าได้กินแล้วเด้
อันนี้ก็นั่งจะกิน
<laughs> ใกล้สิเบิดนาแล้วแต่ว่ามันก็บ่บ่ทันได้เบิดดอกแต่ว่าราคามันสิ ขึ้นเด้บัดนี้เนี่ย
จากนี้ไปละข้ามที่พุ่ง
ราคานี่พุ่งขึ้นเลยเฮาสิกินแปรบ่ได้บ่เด้อบัดนี้
กินใบเตี้ย
นี่นี่กินผมแต่ว่าผมกินได้หลายแล้วล่ะ <laughs> อืม อันนี้รังผึ้งมันนั่น
อีกสองส่วน แล้วห้องสิบอยกินแบบนี้
อื
มันบอกเลย
ม
ตั้งแต่อยู่
มื้อนี้ทุเรียนสุดยอดเลยครับมื้อนี้
ตั้งแต่อยู่คลองตั้งแต่อยู่สวนชาบ่
สุดยอดเลยครับมื้อนี้ยอมรับเลยครับทุเรียนมื้อนี้
มันเป็นเกียร์บาง
สวยเลยครับสวยมาก
ทุเรียนก็อร่อย
อืม
อืม
กินดีดีมื้อนี้
แค่บ่แห้งมาเนี่ย
น้องพอดีครับพอดีเหรอ
แต่บ่เหมือนเนาะ
บ่แซ่บทั้งวัน
เอ้า
อืม
มันรสชาติเดียวกันนะ
มันกรอบมันไม่ได้มักกรอบ มักบางวันมักกรอบ
โอ้แซ่บครับ
อันนี้มันกรอบโผล่มันบ่
อืม
สิมีเด็กน้อยว่าบ่แซ่บอยู่แต่ว่าผมว่าแซ่บ
บางทีมันนุ่ม
อืม
มันกรอบโผล่มัน
กินหมดไหม
อืม กินไม่หมดใช่ไหม
ไม่หมดก็ให้พ่อ
<laughs> อืดแล้วใช่ไหม
ไม่หมดก็เอามาให้พ่อถ้าไม่หมดอ่ะ เออ
อืดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแปรงฟัน
อืม เอาให้หมดนะเอามาแล้ว
แล้วบ้วนปากออกด้วยมีน้ำยาบ้วนปากด้วย
อืมนี่เนาะแล้ว
ต้องบ้วนซุมือมันแหกขึ้นกัน
ผมกับ นี่
โอ้ยบ่วนมือบ่วนจนเบิดพุ่น้
โอ ยสุดยอดเลยครับ
นะบ้วนต้องต้องเฮ็ดซุมือ
อันสุดท้ายแฮกบ่วน
อืม ในดู ไม่หน่อย
มันต้องเก็บอัน เป็นแก็บปลูก
อืม
อันนี้สิปลูกเดี๋ยวจะเก็บทั้งตรง
อืมอันนี้กินอยู่
ทำมันรีบเลยมันมันหมดติด
อันนี้บ่กิน
อืมก็พอแล้วแบบ
อืม พ่อกับลูกทั้งนี้จนพ่อไหม คอมันไข่แล้ว
ความตรวจ
กินทุเรียนจนคอซอหนาแล้วพ่อ
คอไข่เลยดิ
อีกสองส่วนเขาจะไปกินแบบนี้
ไก่
อืม
มันใจมาประแสบแต่
มันมามันมักเละกว่านี้มันว่ามันกรอบมันบ่มักกรอบ
มันพอดีแล้วทำเนี่ย
แป๊บนึงกันนี่แหละกรอบนอกนุ่มใน
นี่กรอบนอกนุ่มใน
มันเป็นฟุดฟุด
กรอบนอกนุ่มในเลย
มันเลยบ่มักมันมักแบบ
อันนี้กรอบนอกนุ่มในอีหลีเลยของแท้เลยครับ
นุ่มลึก
อืม
เนี่ยซุนี่แหละช่วงเขาหากินเนี่ยนี่แหละ
อืม
อืม
แซ่บกักพี่น้องเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยบางแห่งมันจะเป็นเนี่ยที่หวานกว่านี้
อืม
เพราะว่ามันเป็นเนี่ยที่สุกอีหลีสุกแล้วสุกจากจากเนี่ยของมันแห้งลงไปมันจะกลายเป็นเละ
แซ่บแซ่บ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้นี่มันแซ่บ
อืมแม่ง
เนี่ยตัวนั้น
นะครับเขามักกันได้เลยเต้นี่
แม่ง แปรเละ
แอน
แปรเละ
ครับขอบคุณนะครับที่เขา โอ้พี่น้องนี่ครับมาเห็นทุเรียนอีกแล้วครับหมอนทองพี่น้องนี่ครับหมอนทองตัด นี่ครับตัดมาไอ้หมายว่าตัดแก่ได้ไหมครับตัดสุกคาติ่งเลยครับนี่ครับเพิ่นเอามาขายพี่น้องนี่ครับเจ้าของไอ้เพิ่นอยู่ร้านข้างๆกันกับผมนี่แหละพี่น้อง นี่ครับพอดีผมจัดไปเลยครับสามลูกโอ้โหพี่น้องนี่สามลูกเลยครับ นี่ครับมีหมอนทองด้วยพี่น้องนี่หมอนทองเว้ย มีมีปอกมีปอกแป๊กหน่วยหนึ่งครับปอกแป๊กนี่โอ้ยหน่วยงามอีหลีปอกแป๊ก
เออบ้าง
เดี๋ยวเราไปจัดการพากันเบิ่งครับ
แล้วก็ตื่นแต่หกโมงบอก
มามาถึงบ้านเราพี่น้องบ้านนี้โอ้ยสุดยอดเลย
เดี๋ยวถ้าตัด
น่ากินมากเลยตัวนี้ไหมโอ้
อืมเมื่อไหร่แล้ว
ยเราเบิ่งตัวนี้พี่น้องโอ้ยผู้แต่ละผู้นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ ทุเรียนมันสุกคาปิ่งนะพี่น้องเพิ่นตัดอยู่คาต้นเลยมันสุกโอ้ยเบื่อ
น้าคนไหน
กรอบนอกนุ่มในเลยเนี่ยแบบนี้ครับกรอบนอกนุ่มในเลยครับผมนี่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูโอ้ยบีออกนี่เป็นในน้อยๆครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับแต่ละแต่ละคู่นี่เพี่ยอันนี้คือกันครับนี่
เรื่องอย่างแล้วมันสิเรื่องแบบนี้
เปลี่ยนใบอ้วน
เพี่ยเบิ่งเปียกมันโลดพี่น้องมันจะเอาบักใหญ่ๆเลยแต่ละอันนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งครับใส่จานอื้อเต็มจานกุกเลยเบิ่งพี่นี่เบิ่งคู่นี้ครับ
เปลี่ยนนะ
คู่นี้ครับเบิ่งคู่นี้โอ้ยาวอาดลาดได้คู่นี้ โอ้พี่น้องยาวอาดลาดเลยครับนี่ไหม มันเนี่ยแบบกรอบนอกนุ่มในเลยพี่น้องข้างนอกแข็งๆหน่อยนึงไหมแต่ว่ากัดไปเนี่ยปั้วในปากเลยพี่น้อง ไป
เฮ็ดจังซั่นบัดปานกระจกมองข้างรถหกล้อรถ จักเฮ็ดได้บ่เด้
เอาก็ อืมแป๊บ บ่อืมประมาณ ไหนวะ
มัมแล้วน่ะล่ะ
อืมอืมนะ
อืม
โอ้ยอันนี้ก็คักคือกันหลานี่ก็ดีเบิ่งครับ
ป๊า
ในน้อยๆไหม ในน้อยๆ อืม
เอาพี่
ครับ
อืม
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืม เจ้าแซ่บบ่อืม
เออเออมานี่
กิน ก็กินได้กัน
เดี๋ยว
อืม อืม อืม
เป็นเก้าเป็นสิบอีโมโมว่ะ
อืม งานปีปีนี้มันถึก
กินทุกวันเลย กินทุกวันเลย
อืม
เออ
เดียว
เออเออเบิ่งนี่
ยี่แกทุเรียนโลเท่าไหร่ก่อน
เดี๋ยวเบิ่งดูเพีย
ป้าไอ้โบเบิ่งโลละแปดสิบบาท
ต่างหัวเดียวบ่เบิ่งดูเพีย
เป็นเก้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด
อืม
ฟังอีกแล้ว
นี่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 
นี่นี่
เขาสิตัดอืมเขาสิตัดนั่นเท่าจักจักเท่าไหร่กับกัน
เออ
หกสิบ
เรียบร้อยว่ะ
หกสิบเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่กู เพื่อนยายแกเขาขายหกสิบ
โลละหกสิบ เอา
เพื่อไปหัวสูงก็เป็นประเดี๋ยว
มันกินแซ่บด้วยอันนั้นด้วย นั่น
เพื่อไปหัวสูงก็เป็นประเดี๋ยวกันละเจอสูงอีก
อืม
บอลเลือกเขาตัดปอกแปกเลย
อืมครับ
เนื้อนี่เลยเป็นบอก
นี่นี่ล่ะ
ถูก
เดี๋ยว
ไก่ฉีก
เนื้อดอกแดก
แม่เนื้อนี้เลยค่ะ น่ากินอ่ะโอ้กรอบโอ้
อืม
เอาสามลูกเอาสามหน่วย
ระบำตัว
เขาขายผุนละ
โลละหกสิบอันนี้มันเป็นโลเด้พอเป็นเป็นหน่วยเด้
เขาตัด
แบบเนื้อหนึ่งเลยเด้
เนี่ยไก่สิบ
เนื้อไก่ฉีก
เนื้อไก่ฉีกเลยเด้ไอ้โบมันสีแพงจังไดหน่วย
ถือว่าได้กินทุเรียนได้สิได้กินไก่
โลละหกสิบบาท
เกี่ยวเบิ่งยายกักดูก็เห็ดกูหายคักบ่ทุเรียนงามงามมึงบ่เห็น
อืม
ทุเรียนงามมากเลยเบิ่งภูมันเบิ่งเราเห็ดดู
ไม่กินตัวเนี้ย
อืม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 
ลอง
บัดบัด
เต็มจานเนี่ยเกี่ยวเต็มจาน
อืม
บัดซื้อน้ำเงินบัดซื้อบัดซื้อ
หน่วยหนึ่งประมาณจักโล
หน่วยหนึ่งมันจะอยู่ประมาณ
แซ่บไปเลยครับ
หนึ่งถึงสองโลอันปอกแป๊ก
บ่เกินสามอ่ะ
หน่วยหนึ่งหนึ่งถึงสองโล
บ่เกินสามโล
ช่วงนี้มันจะเบิด
ก็เกินสามโล
บอกเลยว่าบ่เกินสามโล
มันจะเบิดนั่นนี่เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
อืม
มันสิเบิดหนาแล้ว
มันจะเบิดหนาแล้วครับเดี๋ยวจะปอกแป๊ก
ปลายแล้ว
วันนี้มันไปแล้วมันนี้มันจะบ่ใครแซ่บดอกทุเรียนมันฝนถึงฝน
ปลายฤดูกาลแล้ว
ครับ
โลละหกสิบหนึ่งเนี่ย
อืม
แต่มันจะแซ่บเยอะปอกแป๊กอ่ะ
แล้วปอกแป๊กแซ่บเลย น่ะมัน
มันมีแต่เนื้อเด้มันเป็น
บ่เป็นบ่ดูน้ำ
อืมอืม
บางๆ
มันแห้งกว่าแห้งกว่าขึ้นเลย
เปลือกมันบางมากเนี่ย เดี๋ยวสิบอกว่าว่านี่เนี่ยเปลือกมันจะประมาณเนี่ย
ครับแล้วได้ก็ ขอบคุณมากมายครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง แซ่บเป็นทุเรียนนั่นแต่ว่าอีกต่อไปสิบ่แซ่บแล้วครับสิเริ่มบ่แซ่บแล้ว
เที่ยงเลย เออ เที่ยงนี่ล่ะ
สองโลจัง